ว่าไม่ได้ถือศีล8ข้อ เพราะนั้นแม่ก็เลยว่าไม่มีตังค์นี่มันดีเนาะนี่ค่ะ อยากสั่งอะไรก็สั่งเขาให้ก็เอาไม่ให้ก็ไม่เอา จ้ะแล้วถึงแม้เขาแบ่งให้แล้วเป็นตัวเลขให้แล้วก็ถือว่าตัวเองไม่มีตังค์อยู่ดี ก็เวลาจะ จ่ายอะไรซื้ออะไรให้กับช่วยเพื่อนร่วมสหธรรมที่เดินทางธรรมแต่เขาขาดแคลนเสบียงแม่ก็ขอว่าไอ้ที่แบ่งให้ ถึงแบ่งให้แต่แม่ไม่ได้อยู่ในมือแม่อย่างนี้ค่ะ เขาก็ ชุให้ค่ะ โอนให้ค่ะดูแลขอให้เป็นนักบวช ก็ถือว่าแม่ แบ่งให้นักบวชด้วยกัน แม่ก็เลยถือว่า นักบวชเนี่ยก็คือหวังแดนพ้นทุกข์นักบวชนี่ก็เปรียบเสมือน กำลังเดินทางออกจากโลกสมมุติสู่โลกวิมุตติและระหว่างเดินทางมันก็มีก้อนธาตุที่ต้องดูแลมัน ก็เนี่ยแหละพวกเราถึงต้องนักบวชถึงมันต้องเลี้ยงร่างกายไม่เลี้ยงร่างกายจิตก็มีปัญหาภาวนาไม่ได้เพราะฉะนั้นก็เลยต้อง ตัวทรัพย์ก็ต้องมี เราไม่ใช่พระ ถ้าพระก็ยังไปบิณฑบาตได้ ไม่มีตังค์สักบาทก็อยู่ได้แต่พวกเราเป็นสตรีต้องมีแน่ ต้องมีก็เป็นเสบียงรองไว้ก็ไว้แค่ซื้ออาหารเลี้ยงก้อนธาตุ ดับเวทนาแล้วก็อาศัยมัน ภาวนา ถ้ามันขาดแคลน ก็ภาวนาไม่ได้ดีก็เลยต้องว่า พวกเราสตรีเลยต้องมีทรัพย์เนี่ยค่ะเรื่องของเรื่องแม่ก็เลยว่า แม่ช่วยค่ะถ้าเผื่อ ใครเอาจริงต่อพระศาสนา ปฏิบัติจริงค่ะแล้วก็เอาจริงเอาจัง ทำ ตามข้อวัดข้อเว้นข้อวัดข้อปฏิบัติข้อศีล เอาตั้งแต่แรกเลยก็ตัดใจเลยว่าจะเดินทางออกจากโลกสมมุติเนี่ยแต่ว่า หมดเนื้อหมดตัวเลยเพราะว่าไม่มีทรัพย์เลยไม่มีเสบียงเลยไม่เอาค่ะไม่ช่วยค่ะ เพราะแบ่งกันไงคะ แบ่งกันค่ะ แบ่งกันกินเฉยๆพอให้ข้ามฟาก เนี่ยค่ะเพราะอะไรเพราะว่าแม่รู้ว่าสตรีบิณฑบาตไม่ได้ แม่ทำตัวมาแบบนี้ค่ะแล้วแม่ก็ทำตัวอยู่เสมอว่า กูไม่มีอะไรกูไม่มีอะไร พอจะโกรธไม่ได้ไม่ได้ พอจะโลภไม่ได้พอจะหลงไม่ได้พอทิฏฐิมานะอัตตนไม่ได้พอจะไม่พอใจไม่ได้พอจะจัดการนู่นจัดการนี่พอจะเอานั้นเอานี่ไม่เอาทั้งนั้นเลยค่ะ มีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยก็เอาไปเยียวยา รักษาได้ก็ได้รักษาไม่ได้ก็พร้อมที่จะตาย ก็ตายก็ตายเพราะอะไรมันก็โรคเกิดตายกูตายมาหลายภพหลายชาติแล้วกูตายมาไม่รู้กี่ชาติแล้ว แล้วกูจะตายอีกครั้งนี้มันก็ต้องตายเพราะร่างกายกูเป็นร่างกายที่ต้องตาย มันก็เลยไม่มีปัญหาเพราะอะไรจิตมันไม่รู้จะเอาอะไรมาต้มเราไปนี่ นี่แหละแม่ถึงว่านึกถึงความตาย ไม่น่าพระเจ้าบอกให้นึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออก แต่มนุษย์นึกไหมล่ะ นึกถึงความตายไหมถามไปตะเวนถามเลย ไปเขาเรียกอะไรอะ ไปสัมภาษณ์ไปหาสัมภาษณ์เลย ว่าวันหนึ่งคุณนึกถึงความตายบ้างไหม เดือนวันหนึ่งเดือนหนึ่งปีหนึ่งนึกถึงความตายไหมไม่มีเลยค่ะ แต่อันนี้ท่านบอกให้ทุกลมหายใจเข้าออก แล้วมันก็เลยกิเลสทั้งหลายทั้งปวงมารทั้งหลายทั้งปวงมันเลยหนาวเรื่องร้ายๆเลยเข้าไม่ถึงเราตัวน่าแปลกมาก พอเรานึกถึงความตายเราเตรียมตัวตายนะคะ เพราะนั้นเรื่อง ของคุณแม่ยังมีช่องอีกช่องต่อไป ไม่ใช่มีช่องนั้นช่องเดียวนะ ช่องที่พูดไปแล้วนะ มีอีกค่ะมีช่องอีกค่ะ มีอีกค่ะแม่มีช่องแนะนำได้อีก เพราะว่าแม่ไม่ได้หวังผลตอบแทนนะเพราะแม่รู้เรื่องของชีวิตมนุษย์แล้วอะแม่รู้เรื่องของกิเลสแล้วของมารแล้วของธรรมชาติแล้วอะของอวิชชาแล้วของความที่มันเล่นงานพวกเราอะ มันเล่นงานพวกเรามันเอาคืนทุกหยดนะก็บอกแล้วเนี่ย บอกแล้วคุณทำงานเกี่ยวกับโรงเหล้าอะ ทั้งที่โรงเหล้าไม่ใช่ของคุณแท้ๆของหลวงแท้ๆสามีคุณก็ทำเกี่ยวกับโรงเหล้าถ้าแม่จำไม่ผิดนะ ใช่ไหมแม่จำผิดหรือเปล่า
จ้าใช่ใช่
แล้วทีนี้แม่ก็เคยบอกตั้งแต่เริ่มแล้วไม่ลืมเลยเห็นไหมล่ะเพราะว่าทั้งที่โรงเหล้าน่ะสุราเนี่ยของหลวงทำงานให้หลวงแท้ๆแต่ทำไมเรารับผลแห่งกรรม ทำไมพ่อบ้านจะต้องมาเสียชีวิตเร็ว แล้วแถมยังพ่อบ้านก็โลภอีกมาเลี้ยงปลาอีกเลี้ยงปลาขายปลาอีกตัดรอนเร็วขึ้นแล้วทีนี้ทำไมพอลูกเราทำไมลูกเราต้องมากินพวกสุรายาเมาจนเป็น จนกล้าทำอนันตกรรมได้เหมือนกันนะ พร้อมที่จะทำอนันตกรรม เนี่ย มันก็ผลของการ ทำโรงสุรานะคะ ทั้งที่ไม่ใช่สุราของเรามีค่ะมีคนทำงานโรงสุราเชียงใหม่ค่ะ เขาก็ถึงแม่เหมือนกันค่ะเขาไปหามารักษามามากแล้วแม่เคยเล่าแล้วนะ จ้ะไปรักษามาเขาเสียเงินไม่รู้เท่าไหร่แล้วค่ะพอมาถึงแม่เขาไม่ได้เสียเงินเลยค่ะเสียผ้าขาวผืนหนึ่งมั้งผ้าขาวเม็ด80 เซน ผืนหนึ่งมั้งแม่ให้ไปหาท่านพ่อ ท่านนั้นนี่ไงดอกไม้ธูปเทียน ดอกไม้ดอกก็ไม่ใช่ดอกไม้ค่ะยอดไม้ ห้ามเอาดอกไม้เอายอดไม้ แล้วก็เทียนหนึ่งเล่มธูปหนึ่งเล่ม ไปบางที่ท่านพ่อขอบารมีท่านพ่อให้ท่านพ่อชักบังสกุล ทอดบังสกุลให้กับเจ้ากรรมนายเวร เขาเรียกว่า บังสกุล ให้กับเจ้ากรรมนายเวร เกี่ยวกับนี่แหละค่ะ ที่เราเป็นอยู่เนี่ย ที่เรา เขาเรียกว่า ทำให้คนกินเหล้าเมายาน่ะนะ <laughs> คือผลิตของมึนเมาให้โลกเขากินน่ะนะ อันนั้นเขาเป็นเจ้าของโรงงานนะไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่ของหลวงนะ เป็นเจ้าของโรงงานค่ะ เขาทำตามแค่นั้นนะเขาเสียเงินแค่นั้นแหละ อันนี้ก็ประมาณ พอแม่ช่วยเขาเสร็จแล้วแม่ก็มาที่นี่แหละค่ะ ก็ไม่ต่ำกว่า8 ปีได้ เขาหายสนิทเลยเขาจะเอาอะไรให้แม่แม่ก็ไม่เอาสักอย่างบาทหนึ่งแม่ก็ไม่เอา เขากราบแล้วกราบอีกเขาไม่เคยเห็น เขาหายค่ะหายจากที่ไปว่ามีอะไรมาเกาะหลังเกาะบ่าเกาะอกเกาะแล้วมาที่มีแต่ปัญหาค่ะ ที่แท้พอรู้ว่าอ๋อเขาผิดผลิตสุรา อันนี้พวกหนูก็อันเดียวกันแม่บอกหนูไปแล้ว ทั้งที่ไม่ใช่เจ้าของโรงสุราแต่ก็จะมีส่วนผิด หนูก็ทำงานปู่ย่าตายาย ก็สืบกันมา เกี่ยวกับโรงสุรา แล้วของหลวงด้วยซ้ำ ยังได้รับโทษเลยเพราะ อะไรนะกฎหมายของธรรมชาติเขาไม่ได้ยกเว้นนี่ว่าโรงสุรานี่ของไม่ใช่ของแกแกไม่บาปหรอก ไม่ใช่นะคะไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่เลยค่ะ เกิดอัศจรรย์ธรรมชาติไหมล่ะ เพราะนั้นหนูก็เลยทั้งหลายทั้งปวง ก็เขาก็อันนี้แหละค่ะ คนของเราต้องมากินสุรายาเมานี่แหละจ้ะ แล้วไม่ใช่สุราธรรมดา เมายิ่งไม่ใช่เมาธรรมดา นี่แหละเขาเอาคืนทุกหยดเลยค่ะแม่เคยพูดมานานแล้วด้วยล่ะ เพราะนั้นหนูต้องยอมรับ มันจะที่ดินแปลงนี้มันจะหมดไปกับแก้ไขตรงนี้ก็ไม่เห็นเป็นไรนะที่ดินเอาไปด้วยไม่ได้ จ้าก็เตรียมตัว ขั้นต่อไป จัดสรรเลย จัดสรรเลยหายตัวไปเลย ทำหน้าที่เต็มๆแล้วหายตัวไป ไม่ให้รู้ว่าเราไปไหนแต่เราจัดสรรแล้วทีนี้สัญชาตญาณนี่ สัญชาตญาณของเขาเขาจะรู้เองว่า ไม่มีใครดูเขาแล้วเขาจะระวังเองด้วยสัญชาตญาณของจิต ทีนี้หนูไม่หายตัวหนูเป็นหลักอยู่ เขาก็แบมือแบมือแบมือ <laughs> ก็ผลมาจากอันนั้นแหละ ปู่ก็ทำโรงสุราตาก็ทรงสุราไม่รู้ละเราก็โรงงานสุราพ่อเขาก็โรงสุรา แม่ก็จำได้ไหม เขาพูดมาเนี่ยเข้าใจไหมลูก ต้องยอมรับว่าเราทำงานให้กับหลวงแต่เกี่ยวกับโรงสุราจ้ะ เขาไม่ผิดค่ะที่เขาส่งจิตแบบนี้มาเป็น ญาติเราแล้วก็มานี่แหละมาใช้เงินเรา <laughs> ไม่ผิดหรอกค่ะ เฮ้ยนี่แหละเราจะทีนี้เราจะเอาชนะมันไหมหรือจะปล่อยให้มันชนะ เอาชนะได้ค่ะ